โย่ท่านผู้ชมสวัสดี โอเควันนี้เราจะเปิดตัวอย่างง่ายๆกันนะฮะแล้วก็ไม่รอช้าเลยครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกมอ่า Lomelo นะฮะ AfterMath นะครับผมแปลอย่างตรงตัวเลยก็คืออ่าหลังจากคณิตศาสตร์นะครับผม AfterMath นี่ถ้าเกิดเอามาหลอกสองคำนี้มารวมกันนะฮะจะแปลว่า เอ่อผลพวงนะฮะผลพลอยได้อะไรอย่างเงี้ยโอเคครับผมไม่เดี๋ยวนะนี่นี่นี่ตัวเราเหรอ <laughs> ไม่มีให้แบบปรับตรงปรับแต่งตัวละครมาถึงก็จะให้กด play เกมแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคก็เพิ่งโหลดมานะฮะสดๆร้อนๆเป็นเกมฟรีใน Steam อีกแล้วนะครับผมแหมช่วงนี้นี่ค่อนข้างช็อตกันน่าดูนะฮะเอาแล้วครับผมโอ้โหไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะฮะเกมอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เราก็รอโหลดสิ่งแวดล้อมนะฮะ โหลดนานฮื้อแท้ยังไม่มาอีกเหรอ นี่นี่รอมาตั้งนานแล้วนะยังเอ่ออยู่อยู่ที่เดิมอยู่เลยนะ ขยับหน่อยก็ได้นะเดี๋ยวจะเออจะโอ้โห ขยับโอ้ขยับแล้วโอ้โหรอมาตั้งนานไอ้เบิร์กกว่าจะขยับได้แต่ละทีเดี๋ยว ประตบ นี่ไม่คิดว่ามันนานไปแล้ว รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยขยับเลยนะฮะนั่งมาจะเป็นสิบนาทีแล้วนะครับผมหรือว่ามันจะเกี่ยวที่ว่าเรายิ่งพูดแล้วมันยิ่งเดี๋ยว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  <laughs> นี่คือเข้าเกมมานี่ลอยอยู่บนฟ้าเลยแหละ ถึงกับโหลดใหม่โอเคครับผมพวกเรานี่เราได้อ่ารู้ในท่วงทำนองนะว่าเล่น พี วี อี เนี่ยมันอาจจะน่าเบื่อนะครับผม เลยต้องไปจัด พี วี พี หน่อๆนะฮะเพื่อ <laughs> เพื่อที่ว่าจะได้เจอคนนะครับแล้วเขาก็อาจจะญาติดีกับเรานะฮะเดี๋ยวเขา พี วี อี นี่เขาคงไม่ญาติดีกับเรา เราจะไปทักทายเซฮัลโหลเขาด้วยความรักความอบอุ่น นะฮะ <laughs> เริ่มเกมแล้วนะฮะตอนนี้แล้วก็อยู่โง่ๆกลางชายหาดสุดแสนระทึกขวัญ นะฮะ แล้วเดี๋ยวนะมันมันปรับเป็นบุคคลที่สามได้หรือเปล่าเดี๋ยวปั๊บประตูกดนอนได้เอ๊ะนี่ไง ถึงกับเจอโอ้โหวอซีชัดโอเคครับผมตอนนี้เราก็จะมาเริ่มชีวิตใหม่กันนะฮะแล้วตัวนี้เนี่ยผมใจ คือ เขาออกเป็นคนดำนะฮะเหมือนเหมือนบัวขาวนะสำหรับเขาคนนี้นะครับผม อ่าแล้วทีเนี้ยผมอยากให้เขามีชื่ออังกฤษอยู่ด้วยนะฮะผมจะเรียกเขาว่าเขาชื่อว่าดิสมพงษ์นะครับผมนี่คือดิสมพงษ์แอดเวนเจอร์นะฮะมาโผล่ที่ซาวาน่านะครับผมแล้วไออันที่หนึ่งกับอันที่สองนี่อะไรเปิดกระเป๋าอ๋อกดแท็บ มี มีดเดินป่าอยู่โง่ๆนะฮะแล้วก็ <laughs> bandage รู้มาทำเตียอะไร อ๋อทีนี้เราจะหยิบมีดขึ้นมาได้อย่างไรนะฮะ จุดประสงค์ตรงเดี๋ยว มันจะบอกเฮ้ยกินน้ำไปแล้วโอ้โหน้ำยิ่ง มีหนึ่งแค่หนึ่งลิตร โอ้โหตรงนั้นเราเห็นหมู่บ้านตั้งแต่เนิบๆนะฮะดิสมพงษ์จะทำยังไงครับผมไม่รอช้านะฮะ เฮ้ยนี่ไงเราถือมีดแล้วจ้วงซ้ายจ้วงขวาจ้วงซ้ายเอาละเว้ยดีสมพงษ์ติดอาวุธ The Adventure อือ แล้วเดี๋ยวนะทำไมหญ้ามันผุดขึ้น <laughs> หญ้ามันผุดขึ้นระหว่างทางที่วิ่งด้วยสงสัยดิสมพงษ์จะมีพลังบางอย่างนะฮะมีเขาเรียกว่าอำนาจบางอย่างนะครับผม เอาเลยฮะตอนนี้ก็ทำอะไรเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปที่โอ้โหหมู่บ้านใหญ่มากคอยซีจะบอกให้ซีมันใหญ่มากเลย นั่นมันนั่นใครนั่นน่ะโอ้โหที่เห็นจาก ไกลๆนั่นอ่าน่าจะเป็น อดิศักดิ์นะฮะ <laughs> เออเรามาดีนะอดิศักดิ์อดิศักดิ์อย่าหันมาหาเรานอกจากจะมีอดิศักดิ์แล้วแถวนี้น่าจะมีสมศรีด้วย <laughs> โอ้โหการล่อมเข้าไปนี่นับว่ายากมากเราเห็นตรงนั้นอยู่หนึ่งตัวเอาไงดีเราจะเอาด้านนี่ไงทางขวานี่เข้าได้นอนนะฮะ เราเชื่อว่าอดิศักดิ์เนี่ยเราเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่กันมานานนะครับผมเขาจะต้องไม่ทำร้ายดีสมพงษ์ของเราอย่างแน่นอนนะฮะตรงนั้นมีมีรถบ้านนะครับผมซึ่งมีอดิศักดิ์ยืนอยู่หนึ่งอดิศักดิ์เราเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่กันมานานนะอย่างน้อยก็เราควรที่จะอยู่ห่างกันสักพักเพื่อที่จะรักคนอื่นมากกว่า ใจเย็นนะอดิศักดิ์อดิศักดิ์อย่ามา มีเสียงกูวิ่งอ่ะมีแห่ๆมากูวิ่งด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะนี่มันแอปเปิลนี่หว่าโอ้ fresh tomato นะฮะเป็น ใหม่เหรอแบบใหม่เลยแบบโหนี่ก็ชิปนะฮะนี่ก็อู้โคไซรัปเป็นผงไอซ์เหรอนี่ก็แล็บมีด <laughs> ใครแม่งช่างมาทิ้งไว้ ชักโครกมีห้องน้ำในตัวด้วยพระเจ้านี่ถามจริงว่าซอมบี้บุกแล้วเหรอทำไมมันดูไม่ใหม่เออทีนี้เนี่ยเราจะอยู่ห่างกันสักพักนะอดิศักดิ์อดิศักดิ์เราจะไม่ข้องต่อกันนะเตาหุ้ยเตามี ผงเย็น นะฮะไม่ใช่ผงเย็นดิมันเป็น เหมือนของไว้ปรุงรสอะแบบบึงยังอยู่ใช่ไหมอดิศักดิ์ กูมาเป็นตัวตนแน่นอนเอาไงโอ้โหหัวนี่โผล่มาอดิศักดิ์ยังไม่รู้ว่าเรามานะผมแม่ เรานี่เจอเพื่อนเก่าไม่คิดจะทักทายนะครับกูขอเป็นคนหยิ่งนะช่วงนี้ผมว่าไอ้ข้างในตรงนั้นเนี่ยมันจะต้อง <laughs> มันจะต้องมีคนอย่างแน่นอนนะฮะผมไม่เชื่อว่าสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ขนาดนี้จะไม่มี คนนะฮะเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผมเชื่อว่าไอ้พวกเนี้ยแม่งไม่โง่หรอกนะฮะ แบบว่าเดินนิดเดียวเนี่ยถ้าเกิดก้าวพลาดเพียงนิดเดียวนี้อาจจะหันมาตบเราหน้าสะบัดเลยก็เป็นได้นะฮะ เอาแล้วผมตอนนี้นี่ดีสมพงษ์ได้เข้ารั้วมหาวิทยาลัยแล้วนะฮะทัศนวิสัยมันไม่น่าจะเห็นเราเรามาเงียบมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเห็นเรากูจะเพ่นแน่นอนโอ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีบ้านเราจะเข้าไปที่บ้านหลังแรกนะครับผมเราโอ้โหนั่นไงเราเจออดิศักดิ์อยู่ไกลๆนะฮะไม่รู้ว่าอดิศักดิ์หรือสมศรีกันแน่โอ้โหข้างในมีอะไรครับผม ของว่างนะครับตอนนี้เนี่ย สมศรียังไม่เห็นเรานะฮะ เราจะคานต่ำเพื่อที่จะ เก็บสิ่งของที่อยู่ข้างหน้ามันคือเตี่ยอะไรไม่รู้อู้ Heavy Flashlight นะครับมันคือ flashlight flashlight หนักนะฮะน่าจะแบบ flashlight ที่ยิงแล้วกระจุยกระจายกลายเป็นดราก้อนบอลทั้งเจ็ดแน่นอน ไม่เห็นเว้ย เอาแล้วนั่นมันอดิศักดิ์แน่นอนขอดูทางซ้ายโอ้ยไม่มีโอ้เข้าหลืบเลยเข้าหลืบแล้วอย่าเดิน โอ้ตรงตรงนั้นจำได้มีอดิศักดิ์อยู่หนึ่งนายมาร์กด้วยสายตาและความจำล้วนๆอือหือของว่างขอบคุณครับเอาแล้วตัวนั้นนี่ก็หันหน้ามาทางเราผมไม่เชื่อมันฉลาดหรอกฮะ เพราะว่าตอนที่เรียนด้วยกันเนี่ยผมจำได้ว่าสมศรีเนี่ยเกรดได้ต่ำมากนะครับผมได้ประมาณเกรดหนึ่งเองนะฮะส่วนอดิศักดิ์นี่ไม่ต้องพูดเลยนะฮะ ศูนย์จุดห้า นี่ ได้มาบ่อยอุ้ยอะไรเนี่ย item โฮโฮอี to pick up เก็บมาดีครับนี่ก็โอ้โห บี แปดเจ็ด มันคือปืนนั่นเองนะครับผมเราติดอาวุธติดอาวุธแล้วมีกระสุนอยู่หนึ่งนัดนะฮะเออเราควรขอดูทางโอ้โหนี่ไงกูรู้แล้วว่าเสียงคืดคาดคืดคาดนี่มาจากไหนฮะอดิศักดิ์ไม่ไปห้องพยาบาลเหรอไม่ยืนทำไมตรงนี้เนี่ย โอ้โหทางสะดวกมากตรงนี้ไม่มีใครอยู่เอาแล้วผมในคอนเทนเนอร์นี่น่าจะมีสิ่งที่ว่าเรียกว่าเป็นประเด็นนะฮะยังไง อย่าฮืดฮาดอดิศักดิ์ อดิศักดิ์อย่า อดิศักดิ์อย่าควนคางอดิศักดิ์ โอ้อดิศักดิ์มึงคางได้น่ากลัวมาก ผมได้ยินเสียงมาจากข้างหน้าด้วย เอาเร็วเสียงมันกดดันมากคุย snack เก็บมาก่อนอืมนี่ก็น้ำยาล้างจานเหรอโอ้ยอันนี้ก็อะไรเนี่ย เมลเนอร์เมลนา อุ้ยโอ้ยตกใจเสียงมึงรูดซิปเนี่ยเสียงมันอยู่ทางขวาเองอะใกล้มากอะคือต้องอ้อม ถ้าไม่อ้อมเนี่ยมันรู้แน่นอน โอ้โหระทึกมากเสียงมึงจะกดประสาทไปไหนเนี่ย ในนั้นก็มีหนึ่งหน่อเอาแล้วไงเราควรจะเปลี่ยนเป็นอาวุธประชิดก่อนนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้จับจ้วงได้อย่างสะดวกสบายอุ้ยนั่นอะไรอ่ะนั่นมันของให้รู้หรือเปล่าอย่าหันมานะอดิศักดิ์ ขอดิสมพงษ์ดิสมพงษ์เก็บ ก่อนนะอุ้ยนั่นอะไรอ่ะ What is it โหมันคือปืนอะไรสักอย่าง ซึ่งรับรองซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ชื่อปืนมานะครับ ก็เป็นปืนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่งๆมาให้ผมเดาน่าจะเป็นลูกซองปั๊มนะครับ มีกระสุนไหม เราควรจะเปลี่ยนนะเราจะมาดูกันว่ามันจะมีหนึ่งนัดนะครับในรังเพลิงโอเค ก็ยังถือว่าเขายังคงเมตตาให้กระสุนเรามานะครับเขาก็รู้ว่าการทำผิดในรั้วโรงเรียนเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเท่าไหร่นะฮะเราจะไม่ขโมยของให้เขาเห็นนะครับเพราะถ้าเกิดเขาเห็นเนี่ยรับรองว่าเขาเดินมาตบเรากระบาลแยกแน่นอนนะฮะฆ่าซอมบี้ตัวแรกกันนะฮะเราจะลอง กระทืบซอมบี้ตัวนี้เป็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นอะไรเป็นสายลุงอยู่นั้นด้วยเดี๋ยวขอเดินไปเก็บก่อนแป๊บนึงเราต้องรู้ให้ได้มันคืออะไรหุยมันคือ ไอ้นี่เหรอพุ แต่ว่าถ้าเราไปเก็บเนี่ยเราเชื่อว่าอดิศักดิ์จะต้องเห็นเราขโมยของอย่างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโอ้ยอดิศักดิ์ใจเย็นอดิศักดิ์อดิศั ใจเย็นอุ้ยอดิศักดิ์ใจเย็นใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจาอุ้ยหันมามึงหันแบบไม่เอี้ยวตัวเลยแบบอยู่ดีๆหันมาเฉยเลยตกใจหมดอะ อดิศักดิ์ แกน่ะตายไปแล้ว เฮ้ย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 มันเห็นทะลุกำแพงเหรอเจน แม่งต้องเข้ามาแน่เลยแม่งโอ้โหแม่งเห็นทะลุกำแพงได้ยังไงวะไอ้บ้าเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วมาดูจุดเกิดเหตุหรือเปล่าอ๋อมาดูจุดเกิดเหตุนะฮะซอมบี้นี่ค่อนข้างจะหัวไวนะครับ เราสามารถกำลาบซอมโอ้โห อดิศักดิ์ไปยืนทำไมตรงนั้นเต็มเลยโอ้โหนี่ถ้าเกิดเราโดนไล่ขึ้นมานี่รับรองว่าศพไม่สวยอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งวิ่งมาแบบไม่เอี้ยวตัวอีกโอ้โหอดิศักดิ์ถึงกับเกิดอัดหน้า อย่าเห็นนะ โอเคฉันขอเข้าแคมป์เขียวโอ้โหนี่อะไรเนี่ย weapon case ของเก็บมา อันเบลเลอร์เลยเก็บมาได้ไงวะ นี่ก็เออ weapon case หนึ่งคือผมไม่รู้ไงว่า อ๋อมันเก็บเข้าคลังเข้ากลุ่ได้นะครับเราจะเก็บไปก่อน โอเค อะไรที่เราเจอถือว่าเป็นของของเรานะฮะอย่าไปคิดมาก โอเคครับผมเราจะเดินอย่างโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอ่อผมไม่น่าผมไม่รู้เลยว่าอดิศักดิ์นี่เขาจะไปยืนออะไรกันตรงนั้นนะฮะเป็นไปได้นี่เราควรที่จะหลีกเลี่ยงฝูงชนคนคนอดิศักดิ์เราว่ามันไม่ค่อยมีนะฮะแต่ว่าทำไมพอสักพักนึงเนี่ยมันแบบ มันแบบมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นตามกาลเวลาเหรอหรืออะไร มันจะเห็นกูโบเนี่ยอย่าเห็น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 อย่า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 กูขอร้องอย่ามึงหันมานี่กูเห็นปลาลาบแน่นอนโอ้โหเอาแล้วยังไงยังไงไม่เห็นเว้ยโอ้โห ไอ้ควาย ไอ้ควาย แนบเนียนอยู่ยังไม่มี กรรมการนักเรียนเห็นเรานะฮะ เราช่างเป็นคนดีเสียนี่กระไร มานี่เร็วอดิศักดิ์ อดิศักดิ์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 มาแล้วโอ้โหท่าวิ่งเหรอ มานี่เร็วเงียบๆนะอดิศักดิ์ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเงียบเงียบไว้เงียบไว้อือเอาไปอุดปาก อดิศักดิ์อย่าเห็นเราเรายังไม่อยากปะทะเท่าไหร่เราขอเก็บของก่อนเลยเดี๋ยวปะทะได้เฮ้ย shotgun shell โอ้โหสุดยอด เหมือนสวรรค์ประทานพร reload เลย จัดว่าแจม โอ้อ่านเลยอะไรไม่รู้ มันเป็นความรู้นะครับเขาบอกว่าอาวุธที่ดีที่สุดคือความรู้นะฮะซึ่งกูไม่รู้ว่าตอนนี้จะเอ่อเอาความรู้เนี่ยมาใช้ในการต่อสู้ได้อย่างไรนะฮะเรามีแต่ประสาทสัมผัสที่ดีเยี่ยมทีเนี้ยเราจะต้องล่ออดิศักดิ์มานี่ แต่ถ้าเดินมันน่ากลัวจริงๆนะครับ <laughs> ผมว่าอุ้ยจะบอกเฮ้ยมันตีแดงเถือกเลยคือแบบคือแบบมึงไม่แบบไม่มี movement ในการหันคือแบบอยู่ดีๆมึงก็แบบแบบ เหมือนแบบยังไงอะ flashback หันมาเลยอันนี้อะไรชแลงนะฮะผมว่าชแลงเนี่ยไม่น่าจะดีกว่า baseball bat อย่างแน่นอนนะ เพราะว่า baseball bat เนี่ยเป็นอาวุธที่เลื่องลือเรื่องการฆ่าซอมบี้นะฮะ เป็นที่เลื่องลือว่าตีอดิศักดิ์หัวแบะอย่างแน่นอน ได้รับการประกันมาจาก หลายๆคนนะครับอุ้ยโอ้โหนี่มันไม้ฝังตะปู รับรองว่าเจ๋งกว่าเยอะ อืมถึงต้องเปลี่ยนเลยลองของใหม่กันดีว่า อดิศักดิ์ มาแล้วมาแล้ว เอ้ยยอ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 เอื้อหูแรงจริงด้วยอันนี้มา โอเคเก็บเปิดเลย ได้อะไรโอ้โห shotgun shell สองแล้วก็ปืนอะไรไม่รู้สองเลยเหรอ น้องพับขอสอง แต่พี่ขอหนึ่งจะได้ไหม มาเลย ข้าขอท้า ให้เจ้ามาตบตีกับข้าด้วยกระบอง sticky อย่างแน่นอนเอื้อหลับกากกะโหลก นี่ไงมันคือจุดขายนะฮะมันคือการ เขาเรียกว่าการวิ่งวน ทีเดียวเลยเหรอนี่อ่อนแอไปหรือเปล่าหรือว่าอาวุธเราแรง อดิศักดิ์ยืนเป็นบอยแบนด์เลยให้ตายเถอะเฮ้ยอะไรลอยมาตกใจนึกว่าอะไรมันลอยแต่ที่ไหนได้นี่มันจานพลาสติกแพนจานพลาสติกนี่กูเดินมาขนาดนี้นี่มึงยังมองไม่เห็นอีกเหรอเนี่ยนี่กูใช้พลังพระเอกแน่เลยสภาคารลอยขึ้นไปบนนู้นนะครับคือจุดหมายของเรา แทบจะกั้นหายใจเล่นแล้วเนี่ย <laughs> ลุ้นอ่ะลุ้นอ่ะ ไม่มีใครเห็นไม่มีอย่าเห็นอย่าเห็นอย่าเห็นโอเคนั่งนั่งเราควรจะนั่ง เราจะไม่วิ่งขึ้นไปนะครับเผื่อว่าผมไม่เชื่อหรอกว่าบนประภาคารมันจะไม่มีตัวเตี่ยเลย ผมว่ามัน เสียงมาละนั่นไง มันต้องมีอ่ะมันต้องมีจริงๆนั่นไงเสียงมาแล้ว เดินมาได้ยินรอตีน เดินมาเดินเดินมาได้ยินเดินมาได้ยิน มันจะได้ลงมาบวกกับเราได้นะครับแต่ว่าพื้นที่แคบเนี่ยเราแน่สู้ลำบากเพราะฉะนั้นเรารีบวิ่งขึ้นไปนั่นไงเยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ เราจะทำไงดีมันเข้าได้ทางเดียวมันเข้าได้เยอะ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  เอาไงเอาไงโอเคค่อยๆเก็บทีละตัวอย่าใจร้อนใจเย็นใจเย็น เอาติดบั๊ก โอ้ my goodness โอ้ยยังรอดอยู่รอดอยู่ ยิง หลับหนึ่งตัว ยิง หวังว่าตัวข้างล่างจะไม่หันมาทำไมมันกระตุกอย่างนี้เนี่ยโอเคเหลือตัวเดียวเก็บเก็บ เบาๆไป อืม อืม โอเค ยังเนียนอยู่หรือเปล่าคงไม่มีใครขึ้นมามันเป็นเหมือนกล่องไว้พวกโดเน็ตนะครับไอ้พวกเนี้ยมันตกมาเต็มเลยอ่ะ อืมได้อยู่ อืมอันนี้ก็อะไรเนี่ย โอเค ไว้ทำชีสเบอร์เกอร์หลอกหลอก อันนี้มันเก็บไม่ได้นะครับ เต็มแล้ว นี่ก็กระสุนเก้ามอมอ bullet แจม นี่ก็ item ไง เดินดูรอบๆก่อน เฮ้ย มันนี่ว่ะ ซอมบี้นี่ drop ตังค์ด้วยเหรอ เป็น จี บี นี่ก็เป็น medical alcohol เป็น เป็นแอลกอฮอล์ล้างแผล เก็บมา ไม่มีอะไรเลย นี่ระวังสูงว่ามันจะมี item แบบ น่าจะเป็นแบบ rare item ไว้มากไป โอเค ทีนี้เนี่ยผมว่าการกระทืบซอมบี้เนี่ยไม่น่าใช่เรื่องยากต่อไปละ ผมว่าผมควรจะไปต่อกรกับตรงนู้นดีไหม แบบ ผมก็เล่นมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ผมจะไปต่อกรกับตรงนู้นแล้วกัน โอเค เราจะลากซอมบี้ไปเยอะเลย โอ้นั่นไง นั่นไง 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 เปิดก่อนได้เปรียบแน่นอนครับผม เราจะทำการยิงอัดเข้าไปเลยนะฮะ นัดแรกนี่ ปราชัยอย่างแน่นอน โอ้โห เดินมาเป็นดงเลย มาแล้ว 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 โอ้โห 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 เยอะ เยอะไป บางทีก็เยอะไป อือหือบางทีก็เยอะไป กระสุนหมด เอาเร็วโอ้ยปืนแรกกระสุนหมดละหกนัด หัว หัวอย่างเดียว โหแรกนี้ยิงไงเนี่ย หัว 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 ไม่ได้อย่าวิ่งสวนปะโทเออ no โอ้โห ลืมไปว่าเกมนี้นี่ถ้าเกิดแบบเรากดชิปตอนเดินถอยหลังมันจะเป็นการสปรินต์ไปข้างหน้า เราก็ลืมไปเลยนะฮะ ตอนนี้ก็โอเค ขอจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ก็ เล่นมาครึ่งชั่วโมงได้ละ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปหน้าจะมีอะไรนะฮะ จะพยายามลงนะครับผม จะพยายามหาเวลาว่างมาลงนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มึงก็ร้องอะไรอยู่ได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ Donkey First ครับผม เจอกัน